ข้อที่สองเทคนิคที่สองเรื่องของการ
โอ้โห
slow down นะครับไม่ต้องรีบร้อนเพื่อจะให้รูปมานะครับเรื่องราวแบบนี้เราเรามองเห็นเลยว่าเราไปตรงเนี้ยมันจะมีเหตุการณ์แบบนี้ตลอดเวลาเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เรารอเรารู้เดี๋ยวข้างหลังก็เข้ามาอีกแล้วมุมเดียวกัน
อ่า
เราอยู่ปักหลักเลยมาอันนี้ผ่านไปเดี๋ยวอันนี้มานะครับอันนี้ต่อไปเดี๋ยวมันมาคือเราเราไม่หนีนะที่บอกแต่ว่ามันเปลี่ยนเรื่องราวได้ตลอดเวลานะครับ
หาจุดจุด location ของเราตั้งปักรอเลย
ของเราใช่ครับใช่อย่างเงี้ยกลายเป็นมีคนเดินเข้ามาแทนก็ว่ากันไปนะครับ
อ่ากลายเป็นได้อารมณ์ภาพไปอีกแบบหนึ่ง
อย่างอย่างรูปแค่ดูเหมือนธรรมดาแต่จริงๆมันผมต้องโหนตัวออกไปนอกตัวโป๊ะเพราะว่าเราอยากให้ภาพมันออกไปไกลสนุกสนาน
ทุ่มเทมากเลย
ทุ่มเทมากนะครับมุมมอง
แต่ได้ภาพสวยค่ะอาจารย์
นะครับมุมมองในสถานที่สังเกตผมจะพยายามหลีกเลี่ยงคนให้ให้เกะกะน้อยที่สุดนะครับแต่เราก็ต้องรอทุกอย่างรอหมดนะครับรอ
เพราะว่าเขาไม่ได้เคลียร์ไว้ให้อาจารย์ถ่ายคนเดียวถูกไหมก็ต้องมีนักท่องเที่ยวท่านอื่นๆที่อยู่ในนั้นด้วย
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องครับ เยอะแยะไปหมดนะครับนะครับมุมมองนะครับเวลาถ่ายนะครับก็พยายามอย่าไปตัดองค์ประกอบอะไรที่มันที่มันดูสวยเราก็พยายามเก็บเอาไว้นะครับนะครับก็ดูไปนะครับ
ค่ะ โอ้สวยมากอาจารย์
อ่าอันนี้ก็เพราะว่าเขาบอกเวลาเหลือ
ถ่ายภาพบุคคลแถวๆนั้น
อ่าถ่ายภาพพยายามถ่ายภาพ portrait คำว่า portrait ก็คือ street portrait ใกล้ๆตัวเรานะครับมันมีเรื่องราวที่เก็บเอามาได้เราก็ถ่ายมานะครับมันเป็นการสั้นนั่งนั่งอยู่บนรถเราก็ถ่ายนะครับหรือกล้องเรามีอุปกรณ์มีเลนส์อะไรก็ถ่ายไปนะครับเป็นเป็นเรื่องของอารมณ์ของภาพมากกว่าลองหา
ค่ะ
location สวยๆนะครับ
ค่ะ
จัดเตรียมองค์ประกอบเห็นไหมแสงที่มันลอดมาแสงพระอาทิตย์คือเราเห็นแล้วเดี๋ยวเขาต้องมาแน่ๆถ้าไม่มาเราลองหลีกหลบมุมนิดหน่อยเดี๋ยวเราก็ได้แต่ที่สำคัญคือเรื่องของการใช้ความเร็วชัตเตอร์เรื่องของการใช้หน้ากล้องเพราะเราเข้าใจมันก็จะได้ภาพอย่างที่เราอยากจะได้นะครับมันมันไม่ได้บังเอิญ
ค่ะ ค่ะ
นะครับเรื่องเทคนิคมันไม่ได้บังเอิญนะครับไม่บังเอิญนะครับเรื่องของมุมมองอย่างเงี้ยเราจินตนาการว่ามันน่าจะมีคนเดินสักคนหนึ่ง
ค่ะ
นะครับเราก็รอผมก็รอแล้วมันก็มีคนเข้ามา
อ่าพอดีเลย
เห็นไหมฮะ เรารอมุมกล้องไม่ได้เปลี่ยนแต่เรารอเรื่องราวของเขาที่จะเข้ามาหาเรานะครับอันนี้เป็นเป็นเทคนิคส่วนตัวนะครับอ่านในเรื่องของการ
ค่ะ คือมันก็เป็นเหมือนการวางเค้าโครงของเราก่อน
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
ที่ว่าจะถ่ายภาพออกไปทางแนวไหน
เตรียมอะไรนะฮะใช่
ใช่แล้วค่ะ
อย่างถ่ายภาพกลางคืนเนี่ยผมผมชอบผมจะชอบมากส่วนตัวเนี่ยจะชอบใช้เทคนิคเรื่องของการใช้ความเร็วชัตเตอร์ช้ากับสิ่งที่มันเคลื่อนที่คือเราต้องการให้มันเคลื่อนที่ก็ให้มันเคลื่อนที่นะครับไม่ใช่ว่าเราไปถ่ายชิงช้าที่มันจอดอยู่กับที่
อ่ากลางคืน ค่ะ
ภาพมันจะนิ่งนะครับมันก็จะไม่สวยลองหาแสงช่วงเย็นๆนะครับเราเดินไปเนี่ยลองเก็บบรรยากาศข้างถนนดูนะครับ
ค่ะ สวยมาก
นะครับเก็บบรรยากาศเก็บแสงนะครับก็เก็บไปนะครับเห็นอะไรที่สวยเก็บไว้ก่อนนะครับถ่ายเยอะๆครับเลือกแสงเลือกความเร็วชัตเตอร์เห็นไหมเทคนิคสำคัญก็จะพยายามเห็นอะไรก็ถ่ายครับจริงๆถ้าถ้าเราไปกับคนที่ไม่รู้ใจเขาอาจจะไม่พอใจเราก็ได้นะครับ
ค่ะ <laughs> แน่นอนเพราะอาจจะได้ภาพสวยๆมาแบบนี้เบื้องหลังก็คือต้องรอคอยกันนะคะต้องรู้ใจกันอุ้ยอาจารย์นี่สวยมาก
แน่นอนเลย ใช่ครับใช่ครับ อย่างเลนส์ นะครับเราก็เลือกมุมนะครับถอยหลังเดินหน้านะครับดูมุมแล้วก็เลือกเลนส์สำคัญการเลือกเลนส์นะครับแล้วก็เวลาถ่ายรูปเนี่ยไม่อยากให้ถ่ายแบบเสยมากๆเพราะว่าถ้าเราหงายมากๆกับเลนส์มุมกว้างเนี่ย
ค่ะ
perspective มันจะเกิดขึ้นเยอะนะครับพยายามดึงให้มันตรงให้มากที่สุดนะครับเหมือนกันนะครับผมก็จะใช้ความเร็วชัตเตอร์ช้าใช้หน้ากล้องแคบเห็นไหมฮะสังเกตจากไฟดวงไฟที่มันเป็นประกายนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเรายกกล้องเข้ามาถ่ายเฉยๆ push ไอ เยอะๆนะครับแล้วก็ใช้ความเร็วชัตเตอร์เร็วๆมันก็จะไม่ได้ภาพแบบนี้นะครับเก็บภาพเห็นก็ตรงไหนก็เก็บไว้นะครับในรูปเดิมนะครับ
ค่ะ
นะเรื่องของความเร็วชัตเตอร์มันก็เกิดเรื่องราวขึ้นมาเยอะแยะ
โอ้สีมันตัดกันพอดีนะ
ใช่ครับใช่
เหมือนแบบโทนมันตัดกันพอดีสวยมากเลยอาจารย์ อันนี้คือโชคอีกไหมคะ
อัน
มุมมองหรือว่าอันเนี้ยเขา
มุมมองส่วนหนึ่งครับเพราะว่า
เขามีอยู่แล้วแต่ว่าเราจัดมุมมองที่เราจะจัดองค์ประกอบให้มันถ่ายออกมา
เราเราใช่ครับใช่ แล้วก็เทคนิคอันนี้ก็บ้านเราเองนะครับบ้านบ้านเราเองนะครับ
บ้านเราเอง สวยสวยมากค่ะ
นะครับ อันนี้ก็เอาไปทำเป็นปกของเอ่อการท่องเที่ยวนะครับ
เอาหนูก็ว่าทำไมมันคุ้น <laughs>
<laughs> ทีนี้เรื่องที่หกนะครับการเปลี่ยนมุมมองนะครับมุมมองปกตินะครับมุมสูงมุมต่ำนะครับถ่ายแนวตั้งแนวนอนมุมด้านหน้ามุมด้านหลังนะครับแล้วลองดู
ค่ะ ด้านหลังก็มีมีส่วนสำคัญ
สำคัญนะครับมุมสูงนะครับ
ทำให้ภาพมีการเปลี่ยนไป
ภาพจากมุมสูงเป็นยังไง
อันนี้ที่ไหนคะอาจารย์ดูไบเหรอคะ
อันนี้ที่ดูไบครับเราถ่ายจากตึกที่สูงที่สุดในโลก
อ๋อ ค่ะ
ลงมานะครับแล้วก็ถ่ายไปนะครับมุมมองทั่วๆไปนะฮะเห็นไหมผมจะใช้เทคนิคเสมอเห็นไหมครับคือการใช้รูรับแสงมันจะได้เกิดเรื่องราวที่แตกต่างถ้าสังเกตดีๆนะครับมีเครื่องบินบินไปลำคือเรารอแต่ว่าจังหวะเขาเรียกแล้ว
ค่ะ อ๋อ ใช่ใช่อาจารย์
เขาเบื่อแล้วไม่ไปสักทีอ่ะก็กดไปก่อนนะครับเหมือนกันตั้งแต่อันแรกถ่ายไว้เยอะๆมุมเดิมนะครับแต่รอเห็นไหมฮะผมเป็นคนที่อยู่อะไรนานมากอยู่มันถ่ายไปถ่ายมาเดินไปเดินมานะครับเลือกมุมนะครับแล้วก็ลงมาถ่ายจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนนะครับเมื่อกี้เราถ่ายจากตึกยอดนู้นลงมาข้างล่างนะครับบ้านเราก็ถ่ายแบบนี้ได้นะครับก็ไปหามุมถ่ายนะครับก็ดู
ค่ะ อ่า สวยมาก ค่ะ ค่ะ แต่คือว่าไม่ใช่เราไปถึงแล้วเราอยากได้กดแล้วมันก็
ไม่เป็น
มันไม่เป็นมันก็ไม่ได้
ครับ เราถึงได้มีโอกาสมาพูดคุยกันในวันนี้เรื่องของเทคนิคนะครับ
ค่ะ
นะนี่ก็บ้านเรานะครับแม่น้ำเจ้าพระยานะครับถ่ายจากตึกมหานคร ก็ <laughs> เราดี
คนถ่ายไม่รู้แต่คนไปด้วยรู้ เพราะว่ารออยู่
นะครับ ใครได้อายุหกสิบบ้างครับหกสิบ หกสิบเนี่ยฮะได้ได้สิทธิพิเศษถ้าอาจารย์ราคาถูกกว่าปกติครึ่งหนึ่ง
เออสำหรับตั๋วที่ขึ้นไปซื้อบัตรขึ้นไป
ใช่ครับใช่ใช่ใช่ผมว่าถ้ามีโอกาสขึ้นไปครับมีมีร้านอาหารอะไรผมว่ามันก็บ้านเราก็สวยๆนะครับสวยๆนี่ก็เหมือนกันนะจากตึกมหานครเหมือนกันวันเดียวกันเห็นไหมวันเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ อันนี้วันเดียวกันแต่ว่าคนละช่วงเวลา
แสง ใช่ครับใช่แสงคนละแสงเท่านั้นเองโชคดีโชคดีเห็นไหมเป็นเรื่องของโชคชะตาเห็นว่ามุมมองเนี่ยที่บอกว่าเรากำลังพูดถึงมุมมองนะครับบางทีเรามองจากมุมตรงๆเนี่ยเราไม่เคยเลยมองขึ้นบนมุมสูงแต่การมองมุมสูงนะครับให้สังเกตเรื่องของการแบ่งช่องไฟนะช่องไฟ
สวยมากอาจารย์ ค่ะ อ่า ใช่ อันนี้ได้สัดส่วน
สัดส่วนแล้วมันจะสวยนะครับคือถ่ายนี่ไม่ใช่ว่าตักแต่ว่าถ่ายไม่ได้มันต้องมีความตั้งใจนะครับต้องต้องวางมุมของเราไว้ถ่ายแนวตั้งแล้วก็ถ่ายแนวนอนเห็นไหม
ค่ะ ค่ะ
แนวตั้งแล้วก็แนวนอน มันก็ได้ภาพที่ออกมาแตกต่างกันในองค์ในมุมมองนะครับแต่ก็สวยได้นะครับแนวตั้งนะครับแล้วก็แนวนอนฝึกเอาไว้ฮะฝึกเอาไว้นะครับถ่ายด้านหน้าแล้วก็ถ่ายด้านข้างเห็นไหม
ค่ะ ค่ะ อ่า มันก็จะเป็น
เราไม่ได้ไปไหนไกลเลย
ก็ก็อยู่ในจุดเดิม
อยู่มันแถวๆเนี่ย
แต่ว่าเราแค่เปลี่ยนมุมถ่ายขยับตัว
ขยับตัว นะครับขยับตัวด้านหน้าแล้วมาด้านหลังนะฮะข้างๆอันนี้มันเป็นอะไรที่บางคนอาจจะบอกถ่ายแล้วเลยไปเลยไม่ไม่ไม่ย้อนกลับนะครับ
คือบางทีเราก็มองแค่มุมเดียวที่เราคิดว่าสวย
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
อ่าแต่เรายังไม่เคยลองเปลี่ยนมุม อ่ะดูซิมันก็ได้อีกเอ่อ
อะไรครับเราเดินไปข้างหน้า
บรรยากาศหนึ่ง
เราเดินผ่านไปแล้วถ่ายรูปไปแล้วเสร็จหันกลับมาข้างหลังเข้าใจไหมนี่เดินไปข้างหน้าเห็นรูปแบบนี้
อ๋อ
พอเดินผ่านตรงนี้ไปปุ๊บย้อนกลับมาถ่ายข้างหลัง ซึ่งบางคนก็อาจจะไม่เคยทำเลยมองมันไปแต่ข้างหน้าอย่างเดียวนะครับมองไม่แต่ปัจจุบันเนี่ยอุปกรณ์นะครับอย่างตอนนี้เห็นมีไอ้พวกอุปกรณ์ที่เป็นสามร้อยหกสิบถ้าเราถ่ายแล้วเราแบบคิดว่าไม่ต้องการรูปสวยเป๊ะนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราเดินไปเนี่ยถ่ายไปทีเดียวเนี่ยแล้วเราเอามารูปมาจัดการเนี่ยมันก็เห็นสามร้อยหกสิบองศาเลยเพียงแต่ว่าเราอาจจะไม่เคยหันไปมองนะครับ
ค่ะ จ้ะ
นะครับมุมอย่างเงี้ยบางทีเราถ่ายไปก่อนเลย นะครับแต่จริงๆมันควรจะมีมุมที่สวยกว่านี้
ค่ะ
ขยับไปสักนิดนึงเห็นไหมฮะ
อ่ามันก็ได้อีก
เห็นไหมครับนิดเดียวเห็นไหมครับ อันนี้สำคัญ
มันก็ได้อีกอารมณ์หนึ่ง
อีกอารมณ์แม่คือมันจะเห็นช่อง
คนละเรื่องราว
ช่องไฟเห็นไหมฮะแค่ช่องไฟเท่านั้นเองนะครับก็ก็เป็นเทคนิคส่วนตัวนะครับลองหามุมที่มันขรึมๆนะครับขรึมๆว่ามองเรื่องแสงนะครับก็แถวๆนั้นแหละครับหาดู
ค่ะ
แสงแบนๆง่ายๆไม่ต้องมีแสงจัดนะครับไม่ต้องขาวจัดดำจัดแสงที่มันไม่มีอะไร
ค่ะ
นิ่งๆก็ถ่ายออกมาสวยได้นะครับ โอเคนะครับลองดูนะครับมุมมองนะผมว่าสำคัญนะครับการย้อนแสงก็ถ่ายให้มีเรื่องราวโชคชะตาโชคอย่างที่บอกนะครับลองหาที่มันมีเรื่องราวนะครับภาพเนี่ยมันจะมีเรื่องราวต่างๆมากมายนะครับแต่ก็ต้องเข้าใจว่าเรื่องราวเนี่ยบางอย่างอย่างเนี้ยในที่เนี้ยที่เนเธอร์แลนด์นะครับเราไปถ่ายห้องที่มีสีแดงๆตรงไม่ได้นะครับเพราะเขาห้ามถ่าย red light ก็ห้าม
อ่าโดยตรงไม่ได้ว่าห้ามถ่าย red light
ถ่ายนะครับแต่เราถ่ายแบบเนี้ยได้นะครับถ่ายแบบนี้ได้
เพราะมันเกี่ยวกับอาชีพของเขาอะไรต่างๆค่ะ
ใช่ครับใช่ครับใช่นะครับเราก็เดินนะเราหาที่มีเรื่องราวนะครับลองดูเห็นตรงไหนก็ถ่ายไปนะครับเก็บบรรยากาศแบบเนี้ยถ้าถ้าเขาหันหน้ามาเราเอารูปเขามาลงไปไม่ได้
อ่า
นะครับแต่อย่างเงี้ยได้นะครับ
ค่ะ ก็ได้อีกอารมณ์หนึ่ง
นะครับอันที่เก้านะครับผมก็เรื่องราวของการที่เราพูดถึงเรื่องของเราลองหาไอดอลเราไอดอลที่เราชอบสไตล์ของเขาที่เราชอบเราเลียนแบบเขาได้นะครับเพราะว่าการเลียนแบบที่ถ่ายพวกธรรมชาติเนี่ยไม่ต้องไปกลัวเลยนะครับไม่ต้องกลัวเลยถ่ายได้หมดอันที่สิบเนี่ยไม่มีกฎเกณฑ์อะไรเลยเจอตรงไหนถ่ายตรงนั้นนะอย่างถ่ายอย่างเงี้ยกดไป
คือเอาง่ายๆว่าชอบอะไรถ่ายตรงนั้น
ใช่ครับใช่ครับแต่แต่ก็ต้องมีเสมอผม
ค่ะ ต้องดูในเรื่องขององค์ประกอบ
นี่ฮะการตัดนะอยู่ในอยู่ในกรอบแต่ในขณะเดียวกันยอดที่เหลือก็ต้องไม่ตัดไม่ตัด
อ่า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 
นะครับเรื่องราวต้องไม่เสียนะครับเรื่องราวต้องไม่เสียการสัดแสงที่มันมีเงาสะท้อน
ค่ะ โอ้อาจารย์
นี่ที่สเปนนะครับ
สวยมากเลยค่ะ
มีเงาสะท้อนเนี่ยบางคนขี้เกียจเดินยกกล้องตรงนี้นะครับมันขาดเดินไปแค่นี้ตึ๊ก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 
ก็จะได้อีกภาพหนึ่งแล้วอีกแบบหนึ่งแล้ว
เห็นหมดเลยอันนี้สำคัญนะครับบางคนไม่ไม่ไม่เคยมองนะครับต้องขยันขยันเดินนะช่างภาพต้องขยันเดิน
ผอมเพรียวแน่นอนถ้าเป็นช่างภาพอย่างอาจารย์
ครับอยู่ในเรือเนี่ยก็ถ่ายไปแล้วก็ถ่ายไป
ค่ะ
ก็เป็นเรื่องราวนะครับซึ่ง มุมที่เขาต้องไปเราก็ต้องไปแค่นั้นเองนะครับนะครับอย่างเราไปแต่เราก็จัดเป็นรูปภาพจัดเป็นเฟรมอะไรไว้นะครับ
ค่ะ อ่า เราก็จัดเป็นเฟรมของเราไว้
ใช่ครับใช่